อ่าสวัสดีนะครับน้องๆ วันนี้พี่ก็มีเทคนิคลัดมาแนะนำน้องๆนะครับ โดยจะเป็นคลิปสั้นๆนะอ้าวสำหรับตอนที่หนึ่งนี้เทคนิคลัดกับคณิตคิดหมูๆเป็นการแปลงทศนิยมซ้ำให้ไปเป็นเศษส่วนนะครับ เนื้อหาโดยตรงเนี่ยจะอยู่ที่น้องมสองเรื่องระบบจำนวนจริงอะเนาะนะครับ ที่มีการแปลงเศษส่วนเป็นทศนิยมทศนิยมเป็นเศษส่วนอะไรแบบนี้นะครับเอ้าเดี๋ยวทำอย่างไรกับเทคนิคลัดเราไปดูกันนะครับโจทย์อันนี้พี่ให้มาเป็น หกสิบเก้าจุดสามแปดหนึ่งห้า และเลขแปดมันมีจุดข้างบนกับเลขห้ามีจุดด้านบน แบบนี้เราจะอ่านว่า หกสิบเก้าจุดสามแปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า ซ้ำ หมายความว่าตัวที่ซ้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีจุดเริ่มต้นตัวนี้กับตัวสุดท้ายนี่นะครับ ก็คือซ้ำทั้งชุดนี้เลยนะ อ่า ถ้าอันนี้เราเขียนเนี่ยมันจะได้เป็น หกเก้าจุดสาม แล้วก็ แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้า ไปเรื่อยๆ เก็ตไหมครับ โอเคนะ อ้าว พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ ทีนี้เราจะเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวทศนิยมซ้ำตัวเนี้ยให้มันเป็นเศษส่วนล่ะ ทำอย่างไรดีนะครับ เอ้า วิธีการที่มีติดสูตรข้างๆมาให้ นี่สูตรอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สูตรเขาบอกว่าให้เอาจำนวนเต็มเนี่ย จำนวนเต็มคือตัวหน้าจุดทศนิยมตัวเนี้ย เนี่ยเอามาตั้งแยกตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เขียนเป็นเหมือนลักษณะของจำนวนคละนะ แล้วก็ตัวเศษด้านบนให้นำตำแหน่งทศนิยมทุกตัวลบกับตัวที่ไม่ซ้ำนะ ดูดีๆนะครับ แล้วส่วนด้วยตัวส่วนนะ เขาบอกว่าให้ดูทศนิยมจากด้านหลังไปด้านหน้า โอเคไหม ถ้าเจอตัวซ้ำ จริงๆมันก็จะเจอตัวซ้ำก่อนนะครับน้อง ถ้าเจอตัวซ้ำเนี่ยให้แทนด้วยเลขเก้า แล้วถ้าเจอตัวไม่ซ้ำเมื่อไหร่ ให้แทนตัวนั้นด้วยเลขศูนย์ โอเคไหมอ้าว เดี๋ยวทำอย่างไรเราไปดูวิธีการกันนะครับ อ้าว เราดูต่อตรงนี้เนาะ หกสิบเก้า ในที่นี้ หกสิบเก้า คือจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ หกสิบเก้า ไปเลย นี่จำนวนเต็มนะครับ แล้วเราก็เขียนส่วนไว้แบบนี้ปั๊บ นี่นะครับ เอาทศนิยมทุกตัวครับ ทุกตัวคือ สามแปดหนึ่งห้า เนี่ยมา เราก็เอา สามแปดหนึ่งห้า พอเอา สามแปดหนึ่งห้า มาเสร็จปุ๊บ ลบ เขาบอกว่าลบตัวไม่ซ้ำครับ งั้นลบด้วยตัวไม่ซ้ำ ในชุดนี้ตัวไม่ซ้ำคือเลขสามเพียงตัวเดียวนะ เข้าใจไหม เลขสามเพียงตัวเดียวนะครับ ไอ้เลขแปดเนี่ยซ้ำ ไอ้เลขหนึ่งก็ซ้ำนะ ถึงมันจะไม่มีจุดเพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปนะครับ จุดเนี่ยเขาจะใส่ตัวหน้าสุดกับตัวสุดท้าย งั้นหนึ่งโดนซ้ำด้วย งั้นเราจะลบเลขสามเพียงตัวเดียว โอเคไหม แล้วตัวส่วนครับให้ดูจากหลังไปหน้าอ่าเดี๋ยวพี่ลบมันนี้นะแล้วก็จะดูจากด้านหลังไปด้านหน้าแบบนี้นี่เราเจอตัวแรกครับคือเลขห้าเลขห้าซ้ำไหมซ้ำครับซ้ำครับแทนด้วยเลขเก้าครับอ้าวงั้นเราก็ส่วนด้วยเก้าก่อนปุ๊บตัวถัดมาเลขหนึ่งครับหนึ่งซ้ำไหมซ้ำครับแทนด้วยเลขเก้าต่อปุ๊บดูตัวถัดมาเลขแปดครับแปดซ้ำไหมแปดก็ซ้ำครับแทนด้วยเลขเก้าอีกและตัวสุดท้ายคือเลขสามครับดูแค่เฉพาะตรงทศนิยมนะเลขสามไม่ซ้ำครับแทนด้วยเลขศูนย์ครับปุ๊บอ้าวแล้วเราก็คิดตัวเศษข้างบนแค่นิดเดียวเองก็คือจำนวนเต็มหกสิบเก้าเหมือนเดิม สามพันแปดร้อยสิบห้า ลบสามเหลือสามแปดหนึ่งสองส่วนด้วยเก้า เก้า เก้า ศูนย์จบครับ อ่าทีนี้เพื่อเป็นการตรวจเช็คคำตอบนะครับว่าที่พี่ทำมันเนี่ยมันมั่วหรือเปล่าเออพี่มั่วไหมไม่เชื่อหรอกอะไรแบบนี้นี่เดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ให้ดูเดี๋ยวพี่ขอเสกไอ้เจ้าเครื่องมือขึ้นมาก่อนนะครับนั่นคือ calculator นั่นเอง อ่าพอ calculator ขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันว่ามันตรงหรือไม่โดยให้น้องๆกดที่ตัวเศษส่วนอย่างเดียวนะครับสามแปดหนึ่งสองส่วนเก้าเก้าเก้าศูนย์ใครมีกดไปพร้อมพี่ได้เลยนะ สามแปดหนึ่งสองนี่คือตัวเศษแล้วส่วนก็คือการหารครับหารด้วย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอเคปะทีนี้ถ้ากดเท่ากับมันต้องออกมาเป็นสามแปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้าไปเรื่อยๆนะครับเอ้าเดี๋ยวลองมาดูกันบรนี่ไง ศูนย์จุดไอ้ศูนย์ข้างหน้าเพราะว่าเราเว้นจำนวนเต็มไปนะจำนวนเต็มก็คือหกเก้านั่นเองนะครับแล้วก็สาม แปดหนึ่งห้า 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 แปดหนึ่งห้าไอ้ตัวหลังสุดที่มันเป็นแปดหนึ่งหกเพราะว่ามันเกิดจากการปัดขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็คือซ้ำแปดหนึ่งห้าทั้งหมดนั่นแหละอ่างั้นอันนี้น้องๆจะเห็นแล้วนะครับว่ามันได้เท่านี้จริงๆงั้นสูตรนี้น้องๆสามารถนำไปใช้กับการแปลงทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนได้เลยนะคลิปนี้พี่ก็ฝากเทคนิคลัดกับคณิตคิดหมูหมูสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้ในตอนที่หนึ่งนี้นะครับไว้เดี๋ยวพบกันเทคนิคหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับ